ครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจาก FaithThaiStory.com นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทนะครับ จังหวัดสระบุรี นะฮะเพื่อมาทำการกราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สมัยพระเจ้าทรงธรรมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ตรงนี้นะครับเข้ามารับได้เลยนะครับทุกท่านครับ เชิญครับเชิญรับได้ทุกท่านครับ
ผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ผมลองเดินไปเรื่อยอ๋อทราบเลยครับว่าทำไมคนเยอะ เพราะว่าวันนี้เป็น งานบุญประจำปีครับที่ วัดพระพุทธบาท ความสำคัญของวัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่ ถือว่าเก่าแก่มากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับ สมัยพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งอยู่ที่ประมาณพ.ศ. 2167 นะครับ ประวัติความเป็นมาในการก่อสร้างวัดนะครับ เนื่องจากว่าพระสงฆ์ไทยครับเดินทางไปที่ ลังกาทวีปนะครับ เพื่อไปทำการนมัสการ กราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ อยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งเดินทางไปไกลนะครับ ต้องนั่งเรือไปเนี่ยใช้เวลานานเป็นเดือน นะฮะ ทีนี้ระหว่างนั้นนะครับ พระสงฆ์ที่ลังกาเนี่ยก็ทำการตรวจสอบนะครับ ตามพระคัมภีร์นะครับ เพื่อตรวจสอบหารอยพุทธบาททั่วโลกนะฮะ ก็เลยกล่าวกับพระสงฆ์ไทยว่าทำไมท่านถึงมา ถึงทวีปลังกานะเพราะว่าที่ประเทศไทยของท่านสยามประเทศของท่านนั้นน่ะ มีรอยพุทธบาทอยู่ที่เขาสุวรรณบรรพต ครับ เมื่อทราบเรื่องนั้นนะครับ พระสงฆ์ไทยก็เลยมา แจ้งต่อพระเจ้าทรงธรรมนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาในช่วงนั้นนะครับ พระเจ้าทรงธรรมก็เลยประกาศให้หา รอยพุทธบาทนะครับ แล้วก็ตามตำนานนะครับ ก็เจอรอยพุทธบาทอยู่ที่นี่นะครับ พระเจ้าทรงธรรมก็เลยเดินทางนะครับ เสด็จมาถึงที่นี่นะครับ แล้วก็ทำการสร้างวัดขึ้น ครับ ส่วนตำนานเป็นยังไงนะครับ ผมเขียนไว้ในบล็อกนะครับ อ่านได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างยาว ครับบริเวณตรงนี้ครับเป็นทางขึ้นนะครับ เรียกว่าบันไดนาค 5 เสียนนะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับ สมัยรัชกาลที่1นี่จะสร้างเพียง ทางขึ้นสายเดียวครับ ทีนี้พอมาจนถึง รัชกาลที่5นะครับ ก็ได้เพิ่มอีก2สายนะครับ ก็จะเป็น3สายนะครับ ทางขึ้น3เส้น นะ ครับตอนนี้ผมเดินทางขึ้นมาตรง บันไดพญานาค5เสียน3สายนะครับ ก็พบกับรอยยิ้มของผู้คนนะครับ ที่เดินทางมากราบสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับ ดูแล้วมีความสุขกันมากจริงๆนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส มาเป็นครอบครัวก็มีนะครับ คนเฒ่าคนแก่ลูกหลานมากันเพียบเลยครับ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ผมชอบมากเลย ครับเนื่องจากเป็นงานบุญประจำปีครับ คนก็เลยเยอะครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ความศรัทธานะครับ ต่อพระพุทธศาสนานะครับ ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ ตรงนี้เป็นรอยพุทธบาทจำลองนะครับ ก็จะมีประชาชนผู้มีศรัทธาพยายามไปตั้งเหรียญกันนะครับ ครับตรงนี้เป็นภายในพระวิหารประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับ คนเยอะครับ เพื่อจะมาปิดทองรอยพระพุทธบาทกันครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปิดทองด้วยครับ ผมจะ ต่อแถวเข้าไปครับ
นะโยมนะ เราทำบุญเนี่ยเราเห็นคนเดียว ต้องการที่จะใส่
ครับนอกจากรอยพระพุทธบาทแล้วครับตรงนี้ก็เป็นพระเจดีย์ครับ
การทำบุญนะ
พระเจดีย์พระมกุฏพันธนเจดีย์นะฮะ
ว่ามีแจกหนังสือโยมด้วย โยมที่มาใส่ตู้บริจาคแจกหนังสือให้โยมด้วย
ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 4 นะครับ
นะโยมมีหนังสือแจกนะ เมื่อกี้มีโยมหนังสือมาถวายบอกว่า
โปรดเกล้าให้สร้างนะครับ แล้วก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
ให้แจกญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญ
ประดิษฐานไว้ที่เจดีย์แห่งนี้ครับ
ของพระบาทเลยก็เป็นอานิสงส์นะ ก็อนุโมทนาเจ้าของหนังสือนะที่ ได้มาถวายกับคณะสงฆ์แล้วก็คณะสงฆ์ก็ได้สนองความต้องการของโยมนะเพื่อที่จะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ด้านข้างพระวิหารรอยพระพุทธบาทนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับหรือไม่มั่นใจครับว่าที่นี่เป็นรอยพระพุทธบาทที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็เช่นกันนะผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลนะครับ ก็อ่านหนังสือ เขียนโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแห่งวัดท่าสุงนะครับ หนังสือชื่อเรื่อง ประวัติหลวงพ่อปานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อปาน แห่งวัดบางนมโคนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะครับ และท่านก็ได้เดินทางธุดงค์มายังที่นี่นะครับ เพื่อมาทำการนมัสการรอยพระพุทธบาทนะฮะ โดยมากับลูกศิษย์อีก5รูปด้วยกันนะฮะ ท่านก็มาทำการทดสอบนะครับ กับลูกศิษย์ท่านนะครับ เพื่อให้พิสูจน์ว่าที่นี่เป็น รอยพุทธบาทที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ ที่จริงแล้วท่านรู้โดย ตัวท่านเองแล้วนะครับ ว่าที่นี่เป็นรอยพุทธบาทที่แท้จริงนะครับ แต่ท่านไม่รู้ว่าลูกศิษย์ของท่านเองนั้นจะทราบหรือไม่นะครับ ก็เลยให้ทำการทดสอบที่นี่ นะครับ และลูกศิษย์ ทุกรูป ก็ตอบตรงกันว่าที่นี่ เป็นรอยพระพุทธบาทที่แท้จริงนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในบล็อกแล้วกันนะครับ ว่า ท่านพิสูจน์ยังไงเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ในหนังสือเขียนไว้ยังไงนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการ ที่จะเชื่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอัศจรรย์ ครับ ครับตรงนี้เป็นพระวิหารพระพุทธบาท4รอยนะฮะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองนะครับ4รอยที่ซ้อนทับกันนะฮะ เป็นคติความเชื่อของ พระพุทธศาสนานะฮะ ที่จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติ ผ่านมาแล้วนะครับ4องค์ด้วยกันนะครับในภัทรกัปของเรา วิหารแห่งนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ ตามข้อมูล คือในสมัยของพระเจ้าปราสาททองนะ ก็เก่าแก่พอสมควรนะครับแต่น่าจะมีการบูรณะไปด้วยนะครับ ใช่ไหม ครับภายในนี้ก็เป็น พระวิหารพระพุทธบาทสี่รอยจำลองนะฮะนี่เป็นองค์จำลอง รอยพุทธบาททั้งหมด4รอยด้วยกันนะฮะ ลดหลั่นกันลงไป แต่ลักษณะนี้ไม่ได้คล้ายกับที่อำเภอแม่ริมนะครับแม่ริมนี้จะสับบางกันหน่อยหนึ่ง อันนี้ซ้อนทับกัน จากใหญ่ไปถึงเล็กนะฮะ ครับตรงนี้เป็นวิหารหลวงนะฮะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ด้วย ก็ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นกันนะครับ ในอดีตเป็นที่พักของ เจ้านายฝ่ายในนะฮะ ตอนนี้กำลังทำการ ปรับปรุงนะครับบูรณะใหม่ เข้าไปไม่ได้ครับตอนนี้